จากคลิปที่ทำไปเมื่อเร็วๆนี้นะครับว่าถ้าไม่มีสกรูหรือว่าน็อตที่ยึด M. บนเมนบอร์ดเนี่ยเราจะทำอะไรได้บ้าง ที่ผมก็ปั่นๆกวนตีนกวนตีนไปว่าใช้ส้นตีนขึ้นมาวางเหยียบไว้ข้างนึงบ้างอะไรบ้าง แล้วก็เอามือกดไว้แล้วก็เล่นไปด้วย ก็ได้ หรือถ้าเกิดมือซ้ายมือขวาไม่ว่างก็เอาส้นตีนยกมาวางทับไว้ อันนั้นเล่นๆขำๆหยอกๆนะครับก็ถ้าเป็นไปได้ก็หาสกรูนะครับหรือถ้ามันสุดวิสัยจริงๆไม่รู้เบอร์น็อตไม่รู้เบอร์สกรูก็สกอตเทป นะครับบางคนบอกว่าดินน้ำมันได้ไหมได้แต่น้ำมันดินน้ำมันเนี่ยถ้าเจอความร้อนนานๆเนี่ยมันจะเยิ้ม นะครับมีอีกหนึ่งตัวคือเขาเรียกว่า glue tab ของ UHU เอ๊ะหรือ 3M วะสักอย่างหนึ่งหาซื้อได้ตาม B2S นะครับเป็นก้อนเหลืองๆเล็กๆแล้วก็มาอึ๊บเอาไว้ติดไว้ได้แต่มีคอมเมนต์หนึ่งที่ผม happy มากเลยแล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันทำได้จริงปะวะ เขาบอกว่า ผมใช้วิธีการเหลาไม้แล้วเอามายัดแล้วเสียบไว้ผมก็เลยพยายามนึกว่าถ้าเหลาไม้เนี่ย มันจะต้องเหลาไม้เบอร์ไหน แล้วทำยังไงมันถึงจะต้องอยู่ผมก็เลยนึกถึงไม้ลูกชิ้น นะครับที่พอจะยัดลงไปในรูเสานี้ได้ แล้วเดี๋ยวจะลองดูซิว่า ตัดแล้วก็ตอกดูซิ ssd m. มันจะอยู่ในท่าที่มันควรจะอยู่ไหมอ้าววิทยาทานนะครับไม่ได้หมายความว่าจะต้องทำหรือว่ามันทำได้หรือไม่ได้นะอ้าวมาลองดู อันนี้บอร์ดเสียแล้ว SSD เสียแล้วนะครับนี่มันไม่มีอะไรอยู่ใช่ไหมอ่ะ ไม้เสียบลูกชิ้น1อันมันยาวไป ผมก็จะ ตัดมันออกสักประมาณไหนดี อันนี้เดา ว่าน่าจะประมาณนี้สัก1เซน แล้วก็เอาปลายฝั่งหนึ่งเนี่ย ผมตัดปลายที่มันแหลมๆออกไปแล้วด้วยนะ เพราะถ้าเกิดปลายมันแหลมเกินระยะมันจะเยอะเกินมันจะลงได้ไม่เยอะ บอกเลยว่าไม่ควรทำนะครับไม่ควรทำเลย ทีเนี้ย ผมถือว่าบอร์ดเสียแล้วนะ ลองดูซิเอาค้อนมา อ่ะ ยาวไปยาวไปทำยังไงเอาดึงกลับขึ้นมาก่อน ตัดฝั่งไหนดีวะต้องตัดฝั่งที่มันแหลมออกอีกนิดนึง ทีนี้ก็เริ่มจะไม่ลงแล้วเพราะมันใหญ่อะแต่งหัวนิดนึงให้มันแหลมนิดนึงได้นะครับ อันนี้คือลองเฉยๆนะฮะไม่ได้ทำตามนะครับ เสร็จปุ๊บ จะอยู่ได้ไหมนะอ้าวตอกเบาๆปึ้ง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 เฮ้ย ไอ้เย็ดเคทำเป็นเล่นไปนะ มันก็เกือบได้นะเนี่ย
ลองตัดให้สั้น
เฮ้ยมันเกือบได้อยู่นะ
ตัดข้างบนให้สั้น
คือถ้าเกิดไม้มันอ้วนกว่านี้ระยะมันน่าจะดีกว่านี้ เดี๋ยวอีกหน่อยนี้อีกหน่อยนึงเดี๋ยวผมทำให้ปลายมันแหลมอีกหน่อยนึง มันจะได้ลงลึกกว่านี้หน่อย เขาอ๋อผมถึงว่าเขาบอกว่าผมเหลาไม้ ก็น่าจะเป็นไม้แบบ อ้วนๆกว่านี้หน่อย เฮ้ยไอ้เหี้ยแค่แม่งได้ว่ะ เฮ้ย ถึงจะไม่ได้แน่นเป๊ะเหมือนสกรู แต่ได้นะ เฮ้ย เชดโดแต่ผมว่านะเราต้องระวังนิดนึงครับว่าถ้าเกิดเราตอกไม้เนี่ย ลงไปแรงเกิน ไอ้รูเสาเนี่ย อาจจะเสียไปเลยเพราะว่าไม้มันอาจจะไปคาอยู่เลย แต่ลองดึงดูสิ เอ้ยข้องใจว่ะลงไปอีกนิดนึงได้ไหมมันยังแต๊ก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 อยู่มันยังมีแก๊ปอยู่ ได้แล้วแหละสุดเอาเป็นว่ามันอยู่ในท่านี้ได้ก็แล้วกันเอาลองดึงไม้ขึ้นมาว่าเศษไม้มันจะออกมาหมดไหมหรือมันจะคาอยู่ในรู เฮ้ยออกมาหมดด้วยว่ะ รูไม่เสีย เอ้า ถือว่าได้นะแต่ก็ไม่ใช่วิธีที่ เหมาะสมสักเท่าไหร่หรอก ส่วนไม้จิ้มฟันก่อนหน้านี้ผมลองดูแล้วไม่ได้ไม้จิ้มฟันเล็กไปน่าจะต้องเป็นพวกไม้เสียบลูกชิ้นครับอย่างน้อย ลองดูแล้วกันนะ ไม่ต้องไปลองทำลองดูกูเนี่ย <laughs> กูเห็นคอมเมนต์แล้วกูชอบเว้ยผมก็เลยลองดูดีว่าแม่งได้จริงไหมไอสัตว์ลองหาไม้กัน ได้ครับแต่ไม่แนะนำไปหาที่ที่มันถูกต้องหรือวิธีที่มันง่ายกว่านี้ดีกว่า glue tape เอยสกอตเทปเอยง่ายกว่าหรือจะเอาตีนมาวางไว้ทับไว้ข้างนึงแล้วก็เล่นไป ก็แล้วแต่